สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกหนึ่งอันนะคะ เราจะมาสร้างงูนะคะ ที่เป็นกลุ่มละ7ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ก็เราก็จะมีตัวที่เป็นฐานเหมือนเดิม ก็จะเป็นตัวสีขาว นะคะ 1ตัวที่เป็นหัวของงู แล้วก็เป็นตัว 6 นะยาว 6 อัน เพราะว่ารวมแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 7 นั่นเอง ตรงนี้เราก็จะเอาตรงเนี้ยเป็นตัวตั้งแล้วกันนะคะ ว่ามีความยาวเท่ากับเท่านี้นั่นเองนะคะ เราก็จะมาต่อกันโดยใช้ ตัวต่อจำนวนเท่าเดิมเช่นเดิมนะคะ ก็ ลองมาดูซิว่าเราจะต่อได้ยาวเท่าไหร่นั่นเอง ส่วนวิธีการคิดนะคะ เหมือนกันเลยก็คือว่า ถ้าเราเอาตัว 1 เนี่ยนะคะ 1 จุดตรงนี้มาแทนก็จะเท่ากับ ตัวเลข 1 ถ้าเราต่อตัวนี้ มันก็จะหมายถึง มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าเอามาต่อตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ 1 ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ โอเค พอเราได้ตามนี้แล้วนะ เราก็จะมาต่อกันนะคะว่ากลุ่มละ 7 จะต่อได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เริ่มต้นที่ อันที่เป็น 1 ก่อนละกัน ก็คือ 1 มาบวกกันทั้งหมด 7 ครั้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ 7 อันแล้ว เราก็จะเขียนสมการได้เป็น 1 บวกกันทั้งหมด 7 ครั้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร อันนี้สมมติว่าเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ต่อตรงนี้ ถ้าเราได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเขียนเป็น 4 บวก 3 เท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ เราก็ลองใช้ตัวทั้งหมดที่เรามีนะคะ ลองต่อขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่าจะต่อได้สูงสุดเท่าไหร่นะ ซึ่งวิธีการนะคะ ไม่จำเป็นต้องต่อด้วย 1 เสมอไปแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราว่าเราจะทำยังไง แต่ว่า 1 กลุ่มจะต้องมีจำนวนทั้งหมด 7 อันนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ทำให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องๆลองดูแล้วนะ คิดว่าเราอยากต่อแบบอื่นลองดูบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเราเอามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันไม่พอนะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สูงสุดได้แค่นี้ละ โอเค อันนี้เราก็ถือว่าเราได้แล้วนะคะ ก็จะมาสรุปว่าแต่ละชั้นนะจะ รวมกลุ่มได้เท่ากับ7เนี่ยมีวิธีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ
ในแถวแรกนะคะ เราก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะ แถวที่2นะคะ ก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะ ก็จะเขียนสมการได้แบบนี้ แถวที่4นะคะ แถวที่5นะคะ แถวที่6ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเห็นว่าทุกแถวนะคะ จะมีผลรวมเท่ากับ7ต่อไปเราจะมาลองนับกลุ่มนะคะ ว่ามันจะได้กี่กลุ่มนั่นเอง กลุ่มที่1ค่ะ กลุ่มที่2 กลุ่มที่3 กลุ่มที่4 กลุ่มที่5 แล้วก็กลุ่มที่6
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการสร้างงูนะคะ เอาความรู้ที่เราได้ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มละ 3 กลุ่มละ 5 แล้วก็กลุ่มละ 7 นะคะ มารวมกันเพื่อให้ได้ความยาวงูเท่ากับ 42 นั่นเอง แต่มีข้อแม้ว่าให้เราเอาบริกสีขาวนะคะ มาอยู่ตรงกลางงูนั่นเอง จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีการต่อยังไงบ้างนะคะ โอเค จบกันแล้วนะคะ ก็ลองไปฝึกดูเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ที่เราจะสร้างงูนะ ความยาวเท่ากับ 42 นะคะ ถ้าลองไปทำเองแล้วนะคะ มีความแตกต่างก็ถือว่าเรามี ความคิดที่แตกต่างนะคะ ยังไงลองฝึกเรียนคณิตศาสตร์ผ่านเลโก้สนุกๆกันดีกว่านะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ